สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้แจ็คมีของดีจะมาแนะนำครับผมใครเอ่ยที่มีปัญหาเรื่องผมบางบ้างสำหรับแจ็คนี่เป็นนะฮะเนี่ยแอบไว้แอบไว้ไวดูนะเห็นไหมเห็นปะเนี่ยต้องต้องหวีผมปิดแต่ว่าตอนนี้ครับแจ็คมีเคล็ดลับใหม่ อา่าฮ่ามีของดีนะครับที่จะมาบอกทุกคนซึ่งตัวแจ็คเอกก็ใช้ด้วยนี่ครับผม i n c e i s Magic Hair เป็นสเปรย์เซรั่มนะครับเป็นเซรั่มปกปิดผมบางนะฮะนี่ครับดูนะฮะเนี่ยนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดฉีดห่างนิดนึง เห็นไหมเพื่อนเรเรียบร้อยครับหายไปแล้วนี่ไปไงโอ้โหเฉียบจริงๆนี่ครับ Increase Magic Hair นะฮะเซรั่มปกปิดผมบางไม่ใช่แค่ปกปิดผมบางเท่านั้นยัง เป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงเส้นผมของคุณให้แข็งแรงด้วยนะครับนี่นะครับฉีดไปเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวเองนะฉีดฟึบอ่ะมันก็จะปกปิดเลยนะฮะสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะฮะปิดเลยอ่าแล้วรอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะให้แห้งอย่าเพิ่งไปจับนะครับก็พอแห้งเสร็จแล้วก็จะดูเป็นธรรมชาติเลยเหมือนผมเราไม่บางอีกต่อไปเห็นไหมเห็นไหมนี่บำรุงด้วย แล้วก็ปกปิดผมบางด้วยช่วยเสริมบุคลิกเรานะครับระหว่างออกไปนอกบ้านนี่ i n c r e a s m a g i c Hair นะฮะฝากไปด้วยนะครับไปตามเลยครับสำหรับคนที่มีปัญหาผมบางครับ